CPR ไม่ใช่เรื่องของหมอ แต่คือหน้าที่ของคนที่อยู่ตรงนั้นก่อน ผมชื่อปกป้อง ในงานที่ผมทำ ผมเจอเหตุฉุกเฉินบ่อย อุบัติเหตุ คนหมดสติ หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน และทุกครั้งสิ่งที่ผมคิดเหมือนกันคือ คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเขา หลายคนคิดว่า CPR ต้องเก่ง ต้องเรียนแพทย์ แต่ความจริงคือถ้าไม่ทำ เขาแทบไม่มีโอกาสเลย ผมอยากบอกทุกคนแบบนี้ครับ ถ้าวันหนึ่งคุณเจอคนล้มลง ไม่ตอบ ไม่หายใจ ขอแค่ทำสามอย่างนี้ให้ได้ คุณกำลังช่วยชีวิตคนแล้ว ดู โทร กด เริ่มจากดูเขย่าไหล่ เรียกเสียงดัง ถ้าไม่ตอบและไม่หายใจปกติ อย่ารอ อย่าลังเล ต่อด้วยโทร โทร หนึ่งหกหกเก้า แล้วเปิดลำโพง ทำตามที่เจ้าหน้าที่บอกไป พร้อมกับลงมือช่วย คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทีมแพทย์อยู่ปลายสายคุณแล้ว จากนั้นคือหัวใจของทุกอย่าง คือกดหน้าอก วางมือกลางอก แขนเหยียดตรง กดให้ลึก กดให้สม่ำเสมอ นึกถึงจังหวะเพลง Staying Alive ไม่ต้องนับ ไม่ต้องคิดมาก ขอแค่อย่าหยุด ถ้าคุณไม่มั่นใจ กดหน้าอกอย่างเดียวก็พอ คุณไม่จำเป็นต้องเป่าปาก แค่ทำให้เลือดยังไปเลี้ยงสมองเขาได้ โอกาสรอดก็ยังอยู่ ถ้ามีเครื่อง เอ อี ดี เปิดเครื่องแล้วทำตามเสียงเครื่องทันที เครื่องจะคิดแทนเราเอง ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ครับ CPR ไม่ได้ทำให้คนฟื้นทันที แต่ CPR คือการไม่ปล่อยให้เขาตาย ระหว่างรอความช่วยเหลือ ฮีโร่ในชีวิตจริงไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องแบบ แต่อาจเป็นคุณ ในวันที่คุณกล้ากดหน้าอกให้ใครสักคน